รู้สึก skin ตัวละครมันไม่เหมือนเดิม
ดาดอะไรวะ
อะไรวะ
ไม่โหลดนานจังอะ
มาแล้วนะ
ยังไม่มาเลย
เฮ้ย ใครยิง
อ้าวกู กูไม่โหลดฮัลโหล ฮาร์ดดิสก์เริ่มมีปัญหาแล้ว
อะ บอทมีกระโดดหลบเลยนะ เอ้ย อืม อยู่ดีก็ตาย เฮ้ย ไอ้ยะ แตกดิ บอทบ้าเลยโหดชิบหาย เจอได้จริงปั้ง อืม นี่บอทมันโหดนะ โหดเกิน
โอ้ย
อืม
โหดเกิน
เอาแยะ เฮ้ยเดี๋ยว บอทโหดเกินไปแล้ว นี่
บอทโหดจังวะเฮีย
ระดับของบอทในแต่ละตานี่แม่งไม่เท่ากันเลย เดี๋ยวโหดเดี๋ยวกาก เออ ดูดิโหโหด แม่งโผล่มายิงต้องต้องต้องเลย โอ้โห เอ้ยติดอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยนี่บอทจริงเหรอ สัตว์ นะ อืมสัตว์มีกระโดดตามตูดกูมาด้วยนะ บอทโหด
ยิงไม่ค่อยจะตายหรอกบอทเดี๋ยวกูเบื่อว่ะ
ชอบไปอยู่ข้างบนกันจัง อืม เฮ้ย เฮ้ย อะไรนักหนาเนี่ยสัตว์กิดอยู่ได้ อยู่ไหนวะ แม่
โอ้ยไม่ใช่บอทแล้วบอทมีแอบด้วยนะ ไอ้แม่เย็ด
เฮ้ย <laughs> อะไรนักหนาวะ ไอสัตว์ยิงกูอยู่ได้
บอทพ่อมึงแอบได้เหรอไอ้เหี้ย
เหี้ยอดัมไม่น่าหีสัตว์อดัมหน้าหีเหี้ยมึงไม่ใช่บอทหรอกกูรู้ เหี้ยไม่เป็นบอทวะ กดดูโปรไฟล์ไม่ได้ยังไม่เป็นบอทอุ้ย เฮ้ยมึงบอทยิงวะเนี่ย ไอ้สัตว์มึงปิดมึงเป็นผู้เล่นแล้วมึงปิดโปรไฟล์ไปไหนไอ้เหี้ย แหมมีนั่งยิงมีนั่งยิง <laughs> คิดว่าเข้าหัว เหี้ยนี่แกเหรอไอสัตว์กูเบื่อมากูรำคาญมึงอะ นั่นมันชื่อลาว อะไรไม่รู้ช่างสัตว์เลย
โอ้ยยิงให้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เอ้ย อ้าว มึงมึงเป็นเหี้ยอะไรกับตรงนั้นมากไหมไอสัตว์อยู่ก็อยู่ได้อีแม่เย็ดอีตายเหี้ย เว้ย <laughs> เอ้ย ไอสัตว์แคมป์แต่ข้างบนนู่นไง
บอดพ่อมึงแอบได้ แม่ย้อย
จะฆ่ามึงเอ้ย ไอ้ไอ้บอสเหี้ย ยิงแม่งเลยไอ้ฟันแม่งเลย เออสัตว์หัวแตกแล้วไอ้บอทเวน เอ้ยไอ้กะ ไอ้บอทเหี้ย ไอ้ไม่ตาย ไอ้ไอ้เว้ยไอ้เอ้ยเป็นไงล่ะมึงโด่เอ้ย ไอ้ไอ้ yes yes ไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะยากเย็นขนาดนี้นะ